สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เราจะมาเลือกหุ้นที่เก็งกำไรได้อย่างง่ายๆนะครับ โดยการที่เราเข้ามาที่ tradingview dot com นะครับ ใช้เว็บเบราว์เซอร์นะครับ ตัวนี้ใช้เว็บเบราว์เซอร์นะครับ
อันดับแรกกดมาที่สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม ปรับเพิ่ม ปรับแก้ไขความคมชัด เลือกขั้นสูง แล้วก็เลือก เจ็ดร้อยยี่สิบ ที นะครับ ท่านก็จะได้ความเร็วสูงสุด และหน้าตามันก็จะชัดแบบนี้นะครับ อย่าลืมปลดเพิ่มเสียงนะครับ กดครับ กดเพิ่มเสียงของเครื่องมือของท่านก่อนนะครับ
ในการที่เราจะมาดูหุ้นแต่ละตัวที่มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ แล้วราคาก็จะสวนกับ SET นะครับ คือสวนกับตลาด คือราคาก็ต้องสวนกับ SET ขณะนี้ ซึ่ง SET ในขณะนี้นั่นก็เดี๋ยวขออนุญาตตั้งค่าแป๊บหนึ่งนะครับ SET ก็ดูแนวโน้ม SET ก็ยังคงมีโอกาสที่จะลงนะครับ แต่ว่ามันเป็นสัญญาณของการลงเมื่อวาน แต่วันนี้ก็มีโอกาสดีกลับขึ้นมานะครับ ซึ่งถ้าดูจากจุดนี้นะครับ เราก็จะประเมินค่าของ SET ก่อนนะครับว่า SET นั้นมีแนวโน้มอย่างไร ถ้าดูแล้วก็ขยาย SET เข้ามานะครับ ก็เราก็จะเห็นว่าจังหวะของ SET นั้น ถ้าเกิดว่าเป็นแท่งเทียนสีเขียวทึบเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสัญญาณการ turnaround นะครับนะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือว่าจะต้องมีราคานั้นมากกว่าราคา short ตรงนี้นะครับ ราคาก็จะ turnaround ขึ้นไปที่ พันน่าจะขึ้นไปที่ พันหกร้อยหกสิบ ได้นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือเราก็ต้องลุ้นนะ เพราะว่าเขามีราคา SET นั้นก็คือสั่งสั่งขายนะครับ ราคาก็ต่ำลงมาแล้วก็มาชนเส้นสองร้อยวันเพื่อดีดกลับขึ้นมานะครับ ชนเส้นสองร้อยวันเป็นตัวต้านนะครับ แล้วก็ดีดกลับขึ้นมา ราคาก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นมาที่กึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด สามสิบแปด นะครับ ก็ขอให้ยืนบริเวณนี้ได้นะครับ ราคา SET ก็ราคาหุ้นต่างๆ ก็จะค่อยๆทยอยสูงกลับขึ้นไปนะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูการที่เราจะไปตั้งค่าการกรองของราคาหุ้นนะครับ พอเราเข้ามาที่กดด้านตรงนี้ก็มากดที่กรองเป็นราคาหุ้นนะครับ แล้วก็เป็นหุ้นไทยนะครับ แล้วเราก็มาติ๊กเลือกบริเวณตรงนี้นะครับที่เป็นคำว่าคะแนนทางเทคนิคนะครับ กดตรงคะแนนคำเทคนิคนะครับ กดลงไปตรงๆเลยนะครับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อย่างเช่นว่ามีรุนแรง มีลงอย่างรุนแรง มีอ่ามีความขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ เราต้องเลือกจากตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไปดูที่ราคานะครับ ดูที่บริเวณราคานะครับ ว่าเราจะใช้ตัวไหนในการที่จะเล่นนะครับ เอาราคาที่เล็กๆหน่อยนะครับ ต่ำกว่า ห้า บาทก็จะเป็นอ่าปาโก้นะครับ ดูจังหวะปาโก้นั่นก็คือเลยเส้นสองร้อยวันขึ้นไปนะครับ มีแนวทางการขึ้น แต่ประเด็นก็คือว่าเขาอยู่สูงอยู่บน linear regression ด้านบนนี้ก็หมายความว่าเขาขึ้นถึงจุดสูงสุดแล้วเขาก็จะ sideway down ลงมานะครับ ก็คือหลังจากนี้เขาก็จะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ sideway down ลงมาที่ราคาต่ำบริเวณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตั้งจุดนี้เราก็ถือว่าเป็นจุดสูงสุดของเขาแล้วนะครับ ก็คือเป็นจุดที่คิดว่าขึ้นไปสูงสุดของเขา อันนี้เราเข้ามาดูหุ้นตัวตัวนี้ก่อนนะครับ ยังยังไม่ต้องรีบนะครับ ว่าเรายังไม่ต้องไป ดูหุ้นตัวอื่นนะครับ อันนี้เราเข้ามาดูเก็งแนวโน้มของเราก่อนนะครับ เราค่อยๆดูทีละตัวนะครับ เริ่มจากที่เรายังไม่รู้ค่าเลยเลยนะครับถัดมาเราก็มาลองดูตัวที่มีราคาในการซื้อรุนแรงนะครับ แล้วก็หุ้นราคาต่ำกว่า สาม บาท ดูจังหวะการขึ้นของเขาก็คือ จังหวะของเขานั้นก็คือมีการเปิดกระโดดเป็นสีเขียวนะครับ เปิดกระโดดนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เปิดกระโดด แล้วราคายืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ไอ้ linear regression แล้วก็เหนือเส้นสองร้อยวันอีกนะครับ รวม สอง ตัวเข้าด้วยกัน แล้วราคายังพุ่งกระโฉดขึ้นไปรุนแรงอีกแบบ หมายเขาแล้วก็มีมี volume หนาแน่นนะครับ volume หนาแน่นอย่างหนาแน่นเลยนะครับ ซึ่งพวกเหล่านี้เราก็ลองพิจารณาดูแล้วว่ามันยังคงไม่สามารถที่จะทำกำไรกับให้กับเราในระยะสั้นนี้มันมีแต่ว่ามันจะขายแล้วก็sideway down ลงมาแค่นั้นเองนะครับหุ้นแบบนี้เราก็ดูมันผ่านไปนะครับเราผ่านผ่านไปก่อนนะครับ เราก็เลือกหุ้นที่ราคาต่ำๆนะครับ อย่าง UREKA นี่เป็นยังไงบ้าง ก็ยังคงเปิดกระโดดเป็นสีแดงนะครับ เปิดกระโดดเป็นสีแดงก็หมายความว่าราคามันก็จะมีการย่อตัวถัดลงมานะครับ ราคาก็จะค่อยๆย่อตัว sideway down ลงมา หุ้นตัวนี้เราก็ผ่านนะครับ มาดูเอคัวนะครับ เอคัวนั้นเป็นสัญญาณพุ่งขึ้นมาเลยเส้นสองร้อยวันนะครับ เลยเส้นสองร้อยวันพอดี นะครับ เลยเส้นสองร้อยวันขึ้นไป แล้วก็จังหวะก็คือเขามีแนวโน้มยังไงนะครับ ก็คือว่าตัวนี้เข้าสามารถทำเก็งกำไรได้เพราะอะไรครับ เพราะตอนนี้มีดูนะครับ มี volume นะครับ มี volume เข้า และมีสัญญาณ long นะหุ้นแบบนี้เราต้องทำการเข้าเก็งกำไรไว้นะครับ เข้าเก็งกำไรไว้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราเข้าตอนนี้ก็คือราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่ง นะครับราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่ง แต่ราคาสูงสุดที่เขาคาดว่าจะเป็นไปได้ก็คือราคาที่อยู่บน linear regression นี้นะครับ ราคาอยู่ linear regression นี้ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดหกสาม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านมาหาแล้วก็ดูแนวโน้มที่จะเป็น day trade ท่านก็เก็งกำไร โดยการเข้าที่ ศูนย์จุดหกหนึ่ง แล้วก็ไปขายออกที่ ศูนย์จุดหกสาม หรือ ศูนย์จุดหกสี่ เป็นบริเวณนี้นะครับ ท่านก็สามารถที่จะทำได้เลยนะครับ ประเด็นก็คือว่าเราต้องเอาแบบแน่นอนนะครับ ก็คือว่าตอนนี้สภาพของหุ้นโดยรวมคือเขา sideway up นะครับ ก็คือค่อยๆ sideway ขึ้นไป ก็ดูโดยจากกรอบของตัวใหญ่ของตัว linear regression นี้นะครับว่าเขา sideway up นะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเราก็ต้องเข้าทำการเก็งกำไรก็คือเข้าที่ ศูนย์จุดหกหนึ่ง ก็คือเป็นแนวรับ แล้วก็แนวต้านสำคัญก็คืออยู่ที่ ศูนย์จุดหกสี่ ศูนย์จุดหกสาม เราก็ให้ปล่อยเขา sideway ขึ้นไปที่ ศูนย์จุดหกสี่หรือเลยขึ้นไปนู่น แต่ว่าเราตั้งกั้นหรือตั้ง กันที่เขาจะย้อนกลับลงมาที่ ศูนย์จุดหกสาม นะครับ เพื่อเราจะได้ไม่ติดดอยนะครับ อันนี้ก็คือตัวแรกที่เราแนะนำให้ตัวเป็นหุ้นตัวเล็กๆนะครับครับ แต่ว่าเราขออนุญาตออกตัวก่อนนะครับว่า channel เรานั้น ไม่ได้มาชี้นำนะครับ เราก็มา ชี้ให้ทุกคนได้เห็นหรือลงทุนตามกับเรานะครับแต่เป็น channel ที่เรามาเราก็ดูจากราคาดูจากต่างๆนานานะครับ หาการหาก็อยู่ในกราฟเทคนิคทั้งหมดนะครับเราก็มาชี้แจงให้เป็นไปตามค่าของกราฟเทคนิคนะครับเราก็ไม่ได้มาชักนำให้ทุกคนได้ลงทุนตามแต่อย่างใดนะครับท่านกรุณาใช้สติสัมปชัญญะเยอะๆในการรับชมแล้วก็ในการลงทุนท่านก็ต้องใช้สติในการลงทุนเยอะๆนะครับเพื่อนะครับทำกำไรให้กับตัวเองนะครับแล้วก็หาจุดเข้าจุดออกอย่างตรงนี้นะครับมันก็จะมีเห็นไหมครับมันก็ล่วงลงมาจาก ศูนย์จุดหกศูนย์หกหนึ่ง ก็ลงมาที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ ถ้าเกิดท่านเข้าฐานที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ ท่านก็สามารถที่จะกำไรได้อีกเห็นไหมครับเข้าที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ แล้วก็มันก็จะเด้งขึ้นมาที่ ศูนย์จุดหกสาม นะครับก็อันนี้ก็อยู่ที่ท่านพิจารณาเข้าในจังหวะที่ถูกก็ทำกำไรได้นะครับเราก็นำมาให้ท่านให้ท่านรับชมกันประมาณนี้นะครับส่วนตัวถัดมานะครับเราก็สมมติว่าเรามีทุนไม่มากนะครับมีกำไรเล็กน้อยนะครับจากการซื้อหุ้นขนาดเล็กเราก็มาดูตัว TGE นะครับ TGE ก็ เป็นลักษณะของหุ้นที่เพิ่งเข้ามาในตลาดนะครับเราก็ถ้าดูจากแนวโน้มของตัว Bollinger Band นะครับเขาก็ ค่อยๆค่อยๆที่จะจะดีดทำกำไรกลับขึ้นมานะครับก็ลักษณะเขาก็เป็น Green Energy นะครับแล้วราคาก็จะค่อยๆ ส่งตัวสูงขึ้นไปนะครับถ้าดูจากตรงนี้ก็คือตอนนี้ถ้าเราดูเป็นแท่งเทียนนะครับเราก็จะเห็นว่าแท่งเทียนถ้ามีไส้เทียนยาวอยู่ด้านบนก็หมายความว่าในวันถัดไปราคาก็จะย่อตัวลงมาประมาณนี้นะครับคือคือจะต้องเป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับราคาก็จะย่อตัวลงมาเพราะฉะนั้นถ้าดูตัวนี้เราก็ มาประเมินได้ว่ามันเป็นสัญญาณอันตรายก็เราก็ละเอาไว้ในที่เข้าใจก่อนเพราะฉะนั้นถ้าจากตรงนี้เราก็ต้อง อลงทุนก็คือว่าราคามันต้องขึ้นไปด้านบนของ Bollinger Band แต่ตอนนี้ก็คือว่าราคามัน sideway up นะครับมันมัน sideway up ขึ้นไปก็ยังถือว่าทำถ้าเราจะเข้าทำกำไรก็ทำกำไรได้ระยะสั้นแต่ว่ามันยังไม่มีกรอบให้เห็นว่า กรอบสูงสุดของมันเป็น linear regression สูงสุดที่เท่าไหร่นะครับมันจะขึ้นไปได้เท่าไหร่แล้วมันแล้วเราจะสามารถฝากความมั่นใจไว้กับมันได้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นท่านก็ ลองพิจารณาดูดีๆนะครับอย่าเพิ่งรีบนะครับท่านต้องใช้สติในการ ดูนะครับว่า ตอนนี้แม้ว่าราคามันจะค่อยบวกขึ้นไปแต่ว่าไม่มีแท่งเทียนไอ้ไส้เทียนยาวอยู่ด้านบนก็หมายว่าราคาในวันถัดไปมันจะย่อตัวลงมานะครับท่านก็เราก็แนะนำว่าค่อยๆดูกันไปประมาณนี้นะครับเราถัดมานะครับเราก็มาดูตัวชีวะชีวะก็ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง นะครับราคาก็จังหวะเป็นจังหวะ sideway ขึ้นไปนะครับเป็นจังหวะ sideway ขึ้นไปถ้าดูจากกรอบตรงนี้นะครับเป็นจังหวะ sideway ขึ้นไปก็กรอบ linear regression กรอบใหญ่ๆนี้ก็ sideway up ขึ้นไปเพราะฉะนั้นราคามันก็มีการตัดนะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นสัญญาณ long นะครับสัญญาณ long จากตรงนี้นะครับมันก็ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเราก็ค่อยให้กำไรกับทุกคนยืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันเพราะฉะนั้น ราคามันก็จะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับก่อนที่จะชนเส้นสองร้อยวันแล้วเด้งกลับขึ้นไป ก็คือเราจะทำกำไรจากการที่มันลงมาที่เส้นสองร้อยวันก็คือ ศูนย์จุดแปดเจ็ด เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็รอรับที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับ แล้วทีนี้มันจะดีดกลับขึ้นไปที่ หนึ่ง บาท ก็คือคือคือนี่คือจังหวะที่เราดูแล้วเราก็จะเก็งกำไรกันนะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างในการที่ราคามันจะต้องดีดลงมาที่เส้นสองร้อยวันนะครับ เมื่อมาลงลงมาถึงที่เส้นสองร้อยวัน เราก็เข้าซื้อ แล้วทีนี้มันก็จะดีดกลับขึ้นไปที่ หนึ่ง บาท นี่คือจังหวะของมันนะครับในการของหุ้นที่เป็น sideway up นะครับ หุ้น sideway up นะครับ เราก็ดูได้จากตรงนี้นะครับ นั้นท่านก็อยู่ที่ท่านว่าท่านจะไปวางแผนยังไงนะครับ ในเมื่อท่านรู้แนวโน้มแล้ว คือตอนนี้มันเริ่มมีไส้เทียนอยู่ด้านบนยาว ก็หมายว่ามันจะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ ราคาจะค่อยๆ sideway down ลงมา เราก็รอรับที่เส้นสองร้อยวันก็คือ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ หรือ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับ แล้วพอมันมาที่ตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะดีดกลับขึ้นไปที่ราคา หนึ่ง บาทนะครับ นี่คือเทคนิคในการที่จะทำกำไรนะครับ ท่านก็ลองไปดูนะครับว่าท่านจะทำอย่างนั้นหรือเปล่า ก็อยู่ที่ตัวท่านเองนะครับ ท่านนักลงทุนเพราะเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นของท่านนะครับ แต่ว่ายังไงก็ต้องขอความกรุณากดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับ และเพื่อมาติดตามคลิปในตัวถัดๆไป ซึ่งเราจะได้มาเรียนให้ทุกคนได้ทราบถึงเทคนิคในการที่จะเก็งกำไรยังไงนะครับ จากตัวนี้นะครับราคาของตัวนี้ก็จะเป็นว่าราคามันยืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวัน ยืนเหนือเหนือเส้นสองร้อยวัน ตัวนี้ต้องไปดู time frame day ไอ้ time frame week นะครับ ดู time สัปดาห์นะครับ time สัปดาห์ว่าจังหวะของมันนั้นขึ้นไปยังไงนะครับ แล้วมีโอกาสที่จะไปที่เท่าไหร่ ถ้าดูจากตรงนี้ก็คือน่าจะเป็นจุดสูงสุดของเขาเลยนะครับ ขึ้นไปจุดสูงสุดของเขา เพราะฉะนั้นเราก็ ดูได้จากตรงนี้ก็ก็คือเรายังไม่รู้อนาคต แต่ว่าประเด็นคือมันเป็นจุดจุด sideway มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราดูจากตรงนี้มันมีโอกาสราคาขึ้นไปที่จุดเดิมนะครับ ก็คือราคาที่ราคาก็คือบริเวณนี้นะครับ ถ้าเราจะลากเส้นเทรดนะครับ ก็น่าจะเป็นเส้นนี้นะครับ มันจะมีโอกาสกลับมาที่ตรงราคา สองจุดสองหนึ่ง บาทในอีกปลายปีนี้นะครับ ซึ่งถ้าราคาของ SET นะครับยังคงวิ่งขึ้นไปที่ตอนนี้ SET อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ จุดใช่ไหมครับ ถ้า SET มันขึ้นไปที่ราคาตรงนี้ก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย จุด หนึ่งพันเก้าร้อย หรือ หนึ่งพันแปดร้อย จุด เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าถ้าราคามันจะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปที่บริเวณ สอง บาทกว่า เพราะฉะนั้นใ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 นช่วงนี้เราก็ต้อง เก็งกำไรในคำสั่งเขาบอกว่า long ก็คือคำสั่งซื้อนะครับ นี่คือคำสั่งซื้อ long นะครับ ก็เราก็เก็งกำไรด้วยการซื้อสวนตรงไปเข้าไปตรงนี้นะครับ ยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ราคาที่ปัจจุบันก็คือ หนึ่งจุดหกเจ็ด นะครับ เสี่ยงดูนะครับ ก็ซื้อที่ราคานี้แล้วก็ให้มันค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปที่ สองบาทยี่สิบ อันนี้เป็น time frame week นะครับ แต่ว่ายังไงเราต้องดู time frame day ด้วยนะครับว่าเขายังคง sideway ออกด้านข้างถึง sideway ถึง sideway ขึ้นไปได้หรือเปล่า เราต้องค่อยๆดูจากตรงนี้ว่าจาก หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ จะขึ้นไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ได้หรือเปล่า เราก็ต้องรอติดตามกันแนวนี้นะครับ นี่คือวิธีการในการที่เราจะเก็งกำไรกันนะครับ โดยที่เราจะไล่ไปทีละตัวอย่างตัวที่ตัวที่เราพอใจนะครับหรือว่าตัวไหนที่ท่านคิดว่า อ่ามันมีราคาแล้วมาโผล่เข้าในช่วงจังหวะนี้พอดีท่านก็ลองพิจารณาดูตัวนี้ตัว ZE นะครับ ZE ราคาก็ยืนเหนือกึ่งกลางไอ้ยืนเหนือด้านบนของตัว linear regression นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวโน้ม ถ้าเกิดว่าดูใน time frame frame week เขาก็จะถ้ามีโอกาสพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ เพราะว่ายืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวัน แต่ถ้าเกิดจริงๆ เขาจะลงมาแล้วก็มาชนเส้นสองร้อยวัน แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับ อันที่ดีเราต้องดูที่ time frame week ก่อนนะครับว่าแนวโน้มเขาจะเป็นจังหวะอะไร ถ้าดูจาก time frame week เขาก็จะบ่งบอกว่าเขาจะค่อยๆสวิงกลับขึ้นไปที่ราคา สอง บาทกว่าๆนะครับ ก็คือสองบาทยี่สิบ นี่นะ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็คือคำสั่ง long นะครับ นี่คือคำสั่งคำสั่ง long ให้ซื้อนะครับคำสั่ง long ให้ซื้อ ทีนี้ราคามันก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไป sideway ขึ้นไป เราต้องกัดฟันทนถือ ให้ถึงราคาสูงสุดที่เราเก็งไว้ก็คือ สองจุดสอง บาท ก็คือแนวโน้มนี่คือตัว Z ตัว SE นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ก็จะพุ่งขึ้นไปที่ สอง บาทนะครับ เราก็กะเก็งในการทำกำไรประมาณนี้นะครับทุกคน นี่คือแนวโน้มในการเก็งกำไรของเรา และตอนนี้ราคามันก็อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ หรือ หนึ่งจุดห้าห้า นะครับแต่ถ้าเกิดเราจะเสี่ยงเรารอรับที่ตรงนี้ ถ้าเกิดท่านเข้ามาใหม่แล้วยังไม่ไม่ยังเพิ่งเห็นหุ้นตัวนี้ราคามันขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเสี่ยงเข้าในจุดที่สูงหน่อยนะครับ แต่ว่าดูแนวโน้มแล้วราคามันจะไปที่ สองจุดสอง บาท ก็มีโอกาสที่ทำกำไรให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นท่านก็ลองเข้าแล้วถ้าเกิดว่าเข้าแล้วมันมันโอนมันมันย่อตัวลงมาเราก็เราก็มารอรับที่ราคาเส้นสองร้อยวันก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสองศูนย์ นะครับเราก็รอที่บริเวณนี้นะครับ หนึ่งจุดสองศูนย์ เสร็จแล้วมันก็จะเหวี่ยงเมื่อมันชนเส้นสองร้อยวัน มันก็จะเหวี่ยงตัวขึ้นไปอีกรอบหนึ่งกลับไปที่ราคา สองจุดสอง บาทนะครับ ก็คือแนวโน้มนี่คือแนวทางในการทำกำไรในเบื้องต้น ยังมีหุ้นอีกหลายตัวนะครับ เราก็มาเลือกไล่ดูทีละตัวก็ได้นะครับ โดยใช้กราฟของตัว Trading View นะครับ ดูทีดูดีๆนะครับ ก็จะมีหลายตัวที่เรากำลังมองกำลังเล็งหรือกำลังอะไรกันไว้นะครับ มารอดูกันจากตรงนี้นะครับว่าท่านต้องการเลือกหุ้นตัวไหนนะครับ ที่จะใช้ในการเทรดหรือทำกำไรในระยะสั้นในช่วงนี้เราแนะนำว่าควรทำกำไรระยะสั้นก่อน สั้นถึงปานกลางนะครับ เพราะว่าจังหวะของราคานะมันมันผันผวนนะครับ แล้วก็ค่าเงินบาทก็ผันผวนนะครับ ตอนนี้ค่าเงินบาทก็อ่อนตัวขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้ต้องระวังให้ดีๆนะครับ ทุกคนต้องใช้สติในการตึกตองในการไต่ตองในการลงทุนเยอะๆนะครับ เราก็ต้องอปรับพอร์ตให้ทันนะครับ อย่างจังหวะเซตขาลงเราต้องปรับพอร์ตยังไง ขายพอร์ตตัวไหนขายตัวไหนหรือไม่ขายตัวไหน เราก็ต้องลองลองวางกลยุทธ์เอาไว้ล่วงหน้านะครับ ทุกคนครับเพื่อการอยู่รอดในการทำกำไรในตลาดหุ้นนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนั้นโชคดีนะครับแล้วก็สามารถที่จะวางแผนจากส่วนที่เรานำมาเสนอท่านเล็กๆน้อยๆนะครับ ท่านก็นำไปประยุกต์นะครับไป apply ในการทำงานนะครับ เพราะฉะนั้น ยังไงก็ขอให้ทุกคนได้กำไรมากๆมโหฬารฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช anel นี้ก็อย่าลืมสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ เราก็ต้องการการบริจาคจากทุกท่านนะครับ บริจาคด้วยความเสน่หาด้วยด้วยสิ่งที่เราเราได้เรียนนำให้ท่านได้ชมนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์กับท่านท่านก็กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามา อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับ แล้วก็จะได้พบกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.